Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ ผมซีเกมสรัญยู สวัสดีเพื่อนๆ Ever ในยามเช้านะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่จะทำให้ทุกคนนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าได้ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย จะเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจนะครับทำทุกวันให้เต็มที่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ เพราะบางทีการตัดสินใจทำทุกอย่างของคุณในวันนี้ อาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ได้ มีเรื่องเล่าอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีเมฆน้อยก้อนหนึ่งนะครับ ที่บินอยู่เหนือท้องฟ้านะครับ ทุกคนจินตนาการตามผมได้เลยนะครับ แล้วมีต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ที่แห้งนะครับ และกิ่งก้านเนี่ยนะครับ ก็กำลังจะโรยรินนะครับ แล้วก็กำลังจะหมดนะครับแรงนะครับ และกำลังจะสิ้นสลายไปในที่สุดนะครับ ก็ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ขอนะครับ น้ำฝนจากเมฆน้อยที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าก้อนนี้นะครับ แต่นะครับ เมฆน้อยก็บอกว่านะครับ ฉันยังไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้ฉันขอเวลาเนี่ยไปเก็บปริมาณน้ำฝนเนี่ย ฉันขอเวลาเดินทางก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาช่วยต้นไม้ทันทีเลย ต้นไม้ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ได้ร้องขออะไรนะครับ ก็ได้แต่ภาวนานะครับ ให้เมฆน้อยก้อนนี้นะครับ รีบนะครับไปเก็บนะครับ ปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะครับ มาเยอะๆเพื่อเอามาให้ตนครับ เจ้าเมฆน้อยนะครับ ก็พยายามนะครับ เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ได้ใช้เวลาเรื่อยๆนะครับ แวะที่นู่นที่นี่บ้างนะครับ จนเวลาผ่านไปล่วงเลยนะครับ ไประยะเวลา1ปีเต็มครับ เมื่อเมฆน้อยอันนี้ครับ รู้สึกว่าตัวเองพร้อมมากๆแล้วนะครับ แล้วก็มีปริมาณน้ำฝนเนี่ยเยอะมากพอแล้วนะครับ อาจจะเพียงพอที่จะให้เนี่ยกับต้นไม้ต้นนั้นนะครับ ก็ได้เดินทางกลับมานะครับ เมื่อเดินทางมาถึงนะครับ ก็ได้เห็นเลยว่านะครับ ต้นไม้ต้นนั้นนะครับ ก็ได้ตายลงไปในที่สุดครับ ก็เหลือแต่ตอนะครับ แล้วก็กิ่งก้านต่างๆ ก็ร่วงโรยไปหมดแล้วนะครับ เมื่อเมฆน้อยเห็นนะครับ ก็รู้สึกเสียใจนะครับ ก็ได้ร้องห่มร้องไห้นะครับ อย่างแรงนะครับ ออกมาเป็นน้ำฝนที่จำนวนเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าเมฆน้อยก้อนนี้นะครับ ที่ได้เติบโตขึ้นเนี่ยนะครับ จะร้องเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่มีโอกาสฟื้นคืนกลับมาแล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับ ทุกๆคนฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ เรื่องเรื่องนี้นะครับผมอยากจะบอกว่านะครับเมื่อผมได้ฟังเรื่องเรื่องนี้นะครับมันทำให้ตัวผมเนี่ยนะครับได้ตกผลึกหลายๆอย่างนะครับและทำให้ผมได้รู้เลยว่าวันนี้นะครับในการทำอะไรบางอย่างนะครับบางทีเราต้องตัดสินใจให้เร็วที่สุดครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆมันหมายความว่าถ้าเรามีคนที่เรารักนะครับวันนี้เรามีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เราเนี่ยนะครับสามารถรอได้ครับแต่บางทีคนที่เรารักที่ท่านนั่งรออยู่ที่บ้านนะครับหรืออยู่คนเดียวเนี่ยนะครับหรืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันก็ตามเนี่ยบางทีท่านรอไม่ได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่การประสบความสำเร็จของเรานะครับทำให้คนเหล่านี้นะครับหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับรู้สึกชุ่มฉ่ำนะครับรู้สึกดีใจรู้สึกประทับใจในตัวเราและเห็นภาพความสำเร็จของเราได้เร็วเท่าไหร่ผมว่ายิ่งดีครับ ยกตัวอย่างเคสง่ายๆนะครับวันนี้เราไม่รู้เลยว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายนะครับอย่างเคสล่าสุดคือเคสน้าค่อมนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สอนใจพวกเราทุกคนได้เลยว่าวันนี้นะครับถ้าเราจะทำอะไรจงทำให้เต็มที่ทำให้ถูกต้องครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกวันพรุ่งนี้ไหม สิ่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับได้รู้สึกตัดสินใจนะครับแล้วก็ทำอะไรบางอย่างนะครับให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนะครับได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยนะครับให้มากที่สุดและแน่นอนครับผมก็พยายามทำทุกๆวันนะครับเพราะเราไม่สามารถแก้ไขนะครับอดีตที่ผ่านมาได้เราไม่สามารถรู้อนาคตที่เรากำลังจะถึงนะครับแต่ผมจะโฟกัสปัจจุบันให้เต็มที่และดีที่สุดครับ ผมชอบคำคำหนึ่งมากๆนะครับนั่นก็คือคำของวินดีเซลครับซึ่งเป็นนักแสดงขวัญใจของผมนะครับแล้วก็แสดงเรื่อง Fast and Furious นะครับหลายคนก็ได้มีโอกาสดูนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือครอบครัวครับคนที่อยู่กับคุณตรงนี้ในตอนนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นครับถ้าทุกคนได้ฟังพอดแคสต์ของผมวันนี้จบนะครับจงทำทุกวันให้เต็มที่จงทำทุกๆวันนะครับให้ไม่รู้ว่าจะมีวันพรุ่งนี้อีกไหมและผมเชื่อได้เลยว่าในทุกวันที่คุณยังมีลมหายใจในทุกวันที่คุณเนี่ยนะครับยังใช้ชีวิตได้อยู่คุณจะทำมันได้เต็มที่ยิ่งขึ้น สำหรับส่วนของผมฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ